อนจะไหม้อ่ะ รสชาติมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เนาะ กล้วยฉาบของทางร้านเรานะคะทำเองขายเองนะคะทอดทอดสดใหม่เนาะทอดสดใหม่ตลอดนะคะไม่เหม็นหืนไม่อมน้ำมันนะคะกรอบอะกรอบอร่อยนะคะทานเพลินนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดถูกใจทางช่องไว้ให้ด้วยนะคะผู้ชมที่เข้ามานะกดติดตามกดถูกใจนะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะสนใจแบบไหนนะ
ที่เจียวใส่นะเคี่ยวเค็มจริงนะ
ฮะ
ที่เจียวใส่น้ำตาลนะเคี่ยวเค็มจริง ข้าวน้ำตาลเราก็ลอย เออ
เนี่ย
เลย
แม่น้องก็อีออกนะ แม่ระวัง เดี๋ยวเราจะสไลด์ลงกระทะแล้วนะ มาจะหาอะไรวางนี่นะ
อืม
ไป
เดี๋ยวค่อยๆกิน
แม่วางไว้ไกล นี่นะคะ อันนี้นะที่ใส่กล้วยของเราก็ทำเองนะทางร้านของเรานะคะสนใจนะคะเข้าไปสั่งซื้อได้นะ
ชุดไม่ทำให้ได้ตัวแม่จะไปช่วยได้
เอามาใส่กระทงเอาก่อนกระทะกันเอา
อ๋อมา
เราจะเป็น มีอีกจุดไหนต้องกลัวมันจะความหนาไม่เอากันให้เขาปั๊บให้เราก่อน แล้วชิ้นกล้วยเราจะได้เรื่อง
ช่วยกันมัน
ใช่
อร่อยด้วย
อร่อยมากเล็ก
เลยใหม่เนี่ยอร่อย
อืมก็ว่าแล้วชอบ
ทอดเลยเอาเลย
อืม
นี่ก็ทอดเลยส่งเลยเออดีแล้วจะกินดีกินดีแล้วไม่ช่วยกัน
ทอดรสใหม่เลยเนาะ
เนี่ยส่งเลยนะ ตัวต้องมีกล้วยเก่าๆมีสายเอออะไร ทอดเลยส่งเลยมันจะกินของข้าวอะไร
กลัวไม่พอจริงนะเล็กน้อยอย่างนี้ต้องเอาไปเยอะไปก่อนเพราะตั้งเก้าวันน่ะ
กล้วยก็เป็น
เนาะ มันเล็กว่ามั้ง
เก้าวัน
ไม่มันก็ขายได้อยู่แล้ว เป็นอาหารทานเล่นนะ
ใช่เหรอมัน
อืม
ของขวา
ใช่เนาะเป็นของฝากจริง
ที่ข้าวขายเราแบบนี้
สนใจที่ใส่กล้วยนะกดเข้าไปดูที่หน้าช่องได้นะคะที่ใส่กล้วยของเราเนาะ มันเย็น
อืมหลังหลังหลังก็ไม่ได้
ถ้ามันเย็นเนี่ย ฝากกดติดตามกันไว้นะคะสนใจเนาะคอมเมนต์เข้ามานะคะอยากสอบถามอะไรนะคะสนใจกล้วยฉาบก็เข้าไปดูที่หน้า